ก็คือเนี่ยผมว่าคือไทยมันอะไร เนาะไม่เอา
นี่โดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว
มอไซค์เฉี่ยว
มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวนะครับผมก็ ไม่แตกหักนะก็จะมีหัก นิดนึงแต่ก็หลวมอยู่นิดนึงนะ
อือฮึ
อันนี้เขี้ยวหักเดี๋ยวเราติดตั้ง ส่วนตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ นะ เดี๋ยวเราจะซ่อม เดี๋ยวเราจะทาซีเมนต์เหล็กนะตรงนี้เพื่อให้มันยึด เอ๊ะมันก็ไม่ยึดแฮะ มันจะยึดยังไง
จะมาของวันเสาร์
หักด้วยเหรอ
ของพี่ใช้ของวันใช้5 วัน
อันนี้ก็หักด้วย ตรงนี้แหละ ก็
คือถ้ารีบบอกแต่วันศุกร์แล้วจะบอกวันเสาร์ แต่ถ้าในกรณีที่แบบอยู่แบบไปต่างจังหวัดไปทำธุระต่างจังหวัดที่แบบสมมติว่าเขากลับไปเอาได้แล้วทำไงเขาวีนเหรอ
เดี๋ยวนะ มันจะอยู่อย่างนี้
วีนเรื่อง
แล้วก็
มึงก็ต้องวีนเขากลับ
จะอยู่แบบนี้
นอกจากจะต้องทำงานวันเสาร์อะแต่อย่างไรอยู่ร้าน
แบบนี้
จริง
พอจะช่วยได้
ไม่ได้สั่งมา
แต่ที่จริงแล้วมันต้องอยู่กว่านี้นะ ใช่ตัวนี้หรือเปล่า มันก็ไม่มีเศษหักเลยนะ หรือว่ามัน
อืม
หักไปทางนี้
ว่าจะสวยดี
ไอตัวหัก ตัวยึดมันหัก มันก็ไม่มีตัว ตรงนี้นะ จำไม่ได้ มันจะอยู่ท่าไหนนะ เราก็จำไม่ได้มันอยู่ท่าไหน มันน่าจะอยู่ท่านี้มั้ง เนี่ย พอเข้าไปปุ๊บมันจะไปล็อกพอดีอย่างนี้ แต่ทีเนี้ย น่าจะอยู่ท่านี้แหละ จะได้ช่วยกัน แต่ถ้าไม่มีตัวนี้ล่ะ ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็ฝานอกก็จะประกบอยู่ แต่ถ้ามีมันก็จะช่วยยึดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใส่ท่านี้
ไปดูฝั่งนู้นดิอยากรู้
จะดูก็ต้องแกะออกดูดิ
อืม
เดี๋ยวซีเมนต์เหล็กมาอุด
เดี๋ยวก็
เชื่อมฝาตรงนี้
ที่ไหนเขาบอกเลย
มันไม่สนิทอ่ะ มันไม่มิดอ่ะ
ยัง ไม่ได้ดันเข้า
อืม
ไม่สั่นโอเคแล้ว ก็ไม่มีรอยนะ ได้อยู่ ถ้าไม่มีรอย ได้ มันก็ไม่ได้แน่นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวฝานี้มันประกบไปมันก็อยู่ครับผมก็ฝานี้มันก็
เวลาวิ่งมันจะสะเทือนมันจะหลุดไหมอ่ะ
ล็อกเรียบร้อย แค่นี้เองไม่รุด
ไม่เป็นไร
อันนี้คือมันก็ไม่หลุดใช่ไหมครับ
ไม่หลุดนะครับเพราะว่าเดือยล็อกตัวนี้มันไม่หักมันหักแค่ไอตัวไฟเลี้ยวตัวนี้เฉยๆเอง
อ๋อ
แค่นั้นเองครับผม เรียบร้อยครับผม
เท่าไหร่ครับ
100 บาทครับผม